จากที่เคยติดยาเกือบต้องเข้าคุกสู่เทรดเดอร์ร้อยล้าน ผู้ชายคนนี้ทำได้ยังไง นี่คือเรื่องจริงของคัสเปอร์ชีวิตที่เคยดิ่งลงเหว ครอบครัวของเขาเนี่ยล้มละลายจากวิกฤตปี สองพันแปด เขาเริ่มค้ายาตั้งแต่อายุ สิบสอง ถูกจับก็หลายครั้ง จนสุดท้ายต้องเผชิญกับโทษจำคุกถึง สิบห้า ปี เขาเคยสิ้นหวังกับชีวิตมากๆ และคิดว่าชีวิตนี้เนี่ยคงไม่มีโอกาสเริ่มต้นใหม่อีกแล้ว จนกระทั่งลูกสาวของเขาเกิด เขาถึงได้รู้ว่าต้องสู้เพื่อใครสักคนจริงๆ เขาตัดสินใจหันหลังให้ทุกอย่างแล้วเอาเงินทั้งหมดที่มีเนี่ยไปลงคริปโตช่วงปี สองพันเจ็ด ผลก็คือรวยในชั่วข้ามคืน แต่ความสำเร็จที่มาจากโชคเนี่ยอยู่ได้ไม่นาน เขาเสียเงินก้อนนั้นเนี่ยไปเกือบทั้งหมด เพราะไม่มีความรู้ ตรงนี้เองเนี่ยที่เขาตัดสินใจกลับมาศึกษาเรื่องการเทรดอย่างบ้าคลั่ง และนี่คือสิ่งที่เขาพูดเสมอ
Day trading saved my life. It was my only way out.
ตั้งแต่วันนั้นเนี่ยเขาทุ่มเทฝึกฝนเรียนรู้ลองผิดลองถูกนับไม่ถ้วนจนกลายเป็นเทรดเดอร์ร้อยล้านได้สำเร็จ แต่เขาก็ต้องจ่ายบทเรียนราคาแพงก็คือต้องเสี่ยงด้วยเงินจริง ตอนที่ยังไม่มีความรู้ แต่คุณเนี่ยไม่จำเป็นต้องเสี่ยงแบบนั้นครับ เพราะ เอฟ บี เอส Broker ระดับโลกที่เปิดมา สิบหก ปี เข้าใจเรื่องนี้ดี ให้คุณฝึกฝนจนมั่นใจก่อน โดยไม่ต้องเสี่ยงเงินตัวเองแม้แต่บาทเดียว สำหรับใครที่อยากฝึกให้เก่งเหมือนคัสเปอร์นะครับ คุณสามารถดาวน์โหลดแอป เอฟ บี เอส และมาเปิดบัญชี demo ด้วยตัวเองได้เลยผ่านในลิงก์ในหน้าโปรไฟล์ แต่สำหรับคนที่พร้อมจะสร้างเส้นทางของตัวเองอย่างจริงจังเนี่ย คุณก็สามารถเปิดบัญชีจริงที่มีต้นทุนการเทรดที่ต่ำมากได้ทันทีแค่ สามร้อยห้าสิบ บาท คัสเปอร์เริ่มต้นจากจุดที่ไม่มีใคร support แต่ก้าวแรกของคุณเนี่ยมีทีม support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เริ่มก้าวแรกได้เลยที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์